รักเลขเด็ด จัดอันดับคนดวงดีจะถูกหวยวิเคราะห์ดวงชะตาวิธีเสริมดวงเคล็ดลับที่จะทำให้คุณดวงดีมีโชคลาภ
สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการรักเลขเด็ดทางช่องทาง 3BB กิกะทีวี MThai YouTube TikTok รวมถึงช่องทางอื่นๆของทางรายการด้วยค่ะในรายการรักเลขเด็ดเนี่ยนะคะก็จะมีการพยากรณ์การทำนายทายทักดวงชะตาของคนที่เกิดในแต่ละวันค่ะแต่ต้องบอกกันก่อนนะคะว่าทางรายการไม่สนับสนุนในเรื่องของการทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแค่แนวทางซึ่งมาจากการคำนวณของหลักโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ทักษะค่ะ นอกจากนี้นะคะวันนี้อาจารย์รักษ์ค่ะมีข่าวดีมาบอกกับทุกท่านด้วยว่า ทาง MThai นะคะได้เปิดโอกาสให้ทุกท่านค่ะได้จับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์เสริมดวงนะซึ่งมีทั้งหมด3ชุดเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นองค์ชุดของพระศิวลีก็จะมีในเรื่องของโชคลาภค่ะศัตรูแพ้ภัยแล้วก็เดินทางปลอดภัยแล้วอีกชุดหนึ่งคือองค์ท่านท้าวกุเวรนะคะอันนี้จะพลิกร้ายให้กลายเป็นดีเรื่องร้ายๆต่างๆจะออกไปค่ะแล้วแม่นางกวักแน่นอนค่ะต้องเป็นเมตตามหานิยมแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภซึ่งวอลเปเปอร์ทั้ง3ชุดเนี่ยนะคะจะผ่านการบวงสรวงนะคะจากอาจารย์พรหมเมธค่ะแล้วก็ในราคาเบาๆที่ทุกท่านจับจ้องได้นะคะก็ในราคาแค่189 บาทซึ่งบอกตรงๆนะอาจารย์รักษ์ก็เป็นหนึ่งค่ะที่จับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์ทั้ง3ชุดนี้เลยทีเดียว เอาละค่ะก่อนเข้ารายการนะคะก็ขอกำลังใจจากทุกท่านนิดนึงค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้กันและกัน กดกันหรือยังเมื่อกดกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเด่นเรื่องความรักค่ะโดยเฉพาะคนโสดนะเรียกว่าตอนนี้มีโอกาสที่คุณจะเจอคนดีๆค่ะแล้วเขาจะจริงจังจริงใจกับคุณด้วยข้อสำคัญนะคะคนคนนั้นนะอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าในอนาคตก็จะทำให้ชีวิตคุณมีสุขมีสีสันมีความสุขมากขึ้นในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้ต้องทำใจสักนิดหนึ่งนะมันมีความล่าช้าเกิดขึ้นความล่าช้าตรงนี้เกิดจากคนรอบข้างนะคะอาจจะเป็นบริวารหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นค่ะเรื่องของการเงินค่ะช่วงนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์จะมีการใช้จ่ายมากกว่าปกติค่ะอย่างไรก็ดีสิ่งหนึ่งที่ช่วยเหลือคุณคือคุณยังมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาทดแทนด้วยนะคะก็เลยทำให้เงินของเราเนี่ยไม่ขาดไม้ขาดมือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะคนที่เกิดวันนี้จะใช้ของมีคมต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นคัตเตอร์เป็นกรรไกรรวมถึงอุปกรณ์การใช้เครื่องมือต่างๆด้วย สำหรับตัวเลขมงคลค่ะจะมีเลข 7 เลข 3 เลข 8 แล้วขุมทรัพย์ของคุณจะอยู่ที่การเสี่ยงเซียมซีนะคะแล้วก็ใครที่เกิดในช่วงของเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนสิงหาเนี่ยถ้าเป็นวันเกิดของคุณอย่าลืมค่ะไม่ว่าจะเป็นอายุวันที่นะคะหรือพศเกิดของคุณเนี่ยนะคะคุณสามารถเอามาทำเป็นขุมทรัพย์ของคุณนะคะซื้อเลขนั้นเลยค่ะทีนี้ในเรื่องของเครื่องประดับค่ะช่วงนี้นะถ้าคุณจะใช้ให้ใช้ หยกนะคะหรือเครื่องเงินติดตัวไว้เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดโชคลาภมาให้กับคุณแล้วองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะหลวงพ่อโสธรนะคะแล้วก็องค์พระแม่รัศมีจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณสามารถไปขอพรในเรื่องต่างๆได้ เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคเนี่ยให้ซื้อกับผู้ชายที่มีรูปร่างสูงโปร่งผิวคล้ำนะคะสถานที่ซื้อค่ะให้อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนะคะหรือใกล้ๆกับวัดโบราณ จุดเช็คอินต่างๆ ทีนี้คนที่ชอบซื้อออนไลน์ให้ซื้อวันอังคารค่ะตั้งแต่เวลา 13.10 เป็นต้นไปจนถึง 15.20 งดใส่เสื้อผ้าโทนสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็สีฟ้าเพราะถือว่าเป็นสีที่สกัดโชคลาภของคุณ มาต่อกันคนที่เกิดวันจันทร์นะคะมาดูว่าเรื่องเด่นคือเรื่องขอแสดงความยินดีเลยค่ะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะคะเด่นเรื่องโชคลาภที่พร้อมอกพร้อมใจเนี่ยเข้ามาหาคุณไม่หยุดหย่อนเลยนะเรียกว่าช่วงนี้ปังสุดๆกันเลยทีเดียวค่ะช่วงนี้ถ้าคุณเจอคนพิการนะคะให้บริจาคเงินให้เขาบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นการเสริมดวงของคุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวในเรื่องของการงานค่ะการงานคนที่เกิดวันนี้ต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคนรอบข้างรอบตัวซึ่งช่วงนี้นะคะอาจจะต้องอยู่ห่างกับผู้ใหญ่นิดนึงนะคะอย่าไปใกล้ชิดมากนักแล้วหากคุณมีงานเก่าๆที่ยังไม่แล้วเสร็จนะคะตรงนี้ต้องเร่งมือโดยด่วนเลยเพราะว่ามันอาจจะมีการถูกทวงถามได้การติดต่อประสานงานนะคะได้ผลดีอยู่พอสมควรเลยทีเดียวในเรื่องของการเงินค่ะช่วงนี้คนเกิดวันนี้รายจ่ายเนี่ยบอกเลยค่ะว่ามีเข้ามามากนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการพูดคุยกันในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับคุณในเรื่องนี้ความรักค่ะ ตรงนี้นะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่คุณไม่ต้องกังวลอะไรเพราะว่ามันเป็นการที่ ทะเลาะกันแป๊บเดียวก็คืนดีกันคนที่เกิดวันนี้ต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพสักนิดหนึ่งเพราะว่าคุณอาจจะเสียรู้เขาได้นะคะเลขมงคลค่ะเลข 9 เลข 8 เลข 4 ขุมทรัพย์ของคุณอยู่ที่บ้านเลขที่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ ป้ายของบ้านเลขที่สกปรกมอมแมมจะต้องทำให้สะอาดดูเด่นๆนะคะอันนี้คือ บ้านเลขที่ของคุณคือขุมทรัพย์ของคุณเลยทีเดียวไปวัดไปวาอย่าลืมค่ะจุดธูปเสี่ยงทายแล้วก็อธิษฐานจิตนะคะขอพรในเรื่องของโชคลาภ ช่วงนี้นะคะอาจจะใส่ไพรินเพชรหรือไข่มุกก็ได้สวมใส่ติดตัวไว้ค่ะจะได้เป็นแม่เหล็กดึงดูดในเรื่องของการเงินดึงดูดในเรื่องของความเป็นมงคลต่างๆเข้ามาส่วนในเรื่องของการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้นะองค์ท่านท้าวกุเวรค่ะพระศิวลีแล้วก็หลวงพ่อโตสามพระองค์นี้นะคะจะอยู่กับคุณคุณอยากขออะไรไม่ว่าจะเรื่องของโชคลาภในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยคุณสามารถทำได้เลยเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคค่ะถ้าจะซื้อให้ซื้อกับผู้หญิงที่มีหน้าตาใจดียิ้มแย้มแจ่มใสสถานที่นะคะอาจจะเป็นปั๊มน้ำมันเป็นลานจอดรถทีนี้ถ้าเราจะซื้อออนไลน์ซื้อวันเสาร์ค่ะตั้งแต่เวลา 9:00 ไปจนถึงเวลา 11:00 เลยทีเดียว วันนั้นเครื่องแต่งกายที่เป็นเสื้อผ้าโทนสีแดงนะคะสีส้มห้ามใส่โดยเด็ดขาด สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะมาดูกันค่ะเรื่องเด่นของคุณเป็นเรื่องของความรักนะคะนะคนโสดนะคะก็มีโอกาสจะเจอคู่มีโอกาสที่จะเจอคนถูกอกถูกใจนะคะช่วงนี้นะคะก็จะมีการคบหากันแล้วคนที่คุณคบหากันอยู่ขณะนี้หรือคนที่คุณไปสนอกสนใจขณะนี้ตอนแรกเขาอาจจะมีทีท่าเฉยๆกับคุณแต่ช่วงนี้เขาจะมีทีท่าสนใจคุณตอบรับคุณส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะจะมีการพูดคุยกันในเรื่องของการขยับขยายครอบครัวหรือมีเรื่องของการคุยกันในเรื่องของที่อยู่อาศัยส่วนเรื่องของการงานค่ะช่วงนี้ใครอยากจะโยกย้ายนะคะใครอยากจะเดินเรื่องโยกย้ายใครอยากจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะแล้วช่วงนี้บอกได้เลยการเงินเนี่ยจะมันมีเข้ามาเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่องเงินทองนี่ยังต้องระมัดระวังอีกนิดนึงคือเรื่องของความใจอ่อนของคุณนี่แหละเพราะว่าคุณใจอ่อนมากๆกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวคุณอาจจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขาในเรื่องนั้นๆนะคะในเรื่องของการเงินแล้วคุณก็ต้องมานั่งเครียดซะเองคนที่เกิดในวันนี้สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเป็นในเรื่องของสุขภาพค่ะแล้วก็ในเรื่องของโรคติดต่อตรงนี้ต้องระมัดระวังให้มากนะไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดเป็นโควิดคุณต้องระวังค่ะในเรื่องของตัวเลขนำโชคนะคะหรือเลขมงคลจะมีเลข9เลข8เลข4คุมทรัพย์ค่ะนะคะจะอยู่ที่3ตัวท้ายของเลขบัตรประชาชน แล้วก็เลขรหัส ATM ของคุณ เครื่องประดับช่วงนี้นะคะอาจารย์ลักษณ์แนะเลยค่ะอาจจะใช้ทองคำหรืออาจจะใช้เครื่องประดับสีทองแทนก็ได้ นะคะหรือพลอยที่เป็นสีแดงเช่นทับทิม แล้วช่วงนี้นะคะแม่นางกวักค่ะองค์พระปิยมหาราชนะคะแล้วก็หลวงพ่อทองเนี่ยจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดลบันดาลให้กับคุณในทุกๆเรื่องเลยทีเดียว เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชค ถ้าจะซื้อให้ซื้อกับผู้ชายที่มีผิวคล้ำนะคะนะแล้วสถานที่ซื้อเนี่ยอาจจะเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้ๆกับสนามกีฬาหรือหน้าโรงหนังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เป็นสถานที่ขุมทรัพย์รอคุณอยู่ ทีนี้การซื้อออนไลน์ ให้ซื้อวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 9.10 ไปจนถึงเวลา 11.45 เลย วันเสี่ยงโชคงดใส่เสื้อผ้าที่เป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนโดยเด็ดขาด มาต่อกันค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ อันนี้อาจารย์รักษ์จะหมายถึงคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะ คือตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าไปจนถึงเวลา 18.00 ของวันพุธนะคะ อันนี้เราเรียกว่าคนที่เกิดวันพุธกลางวัน มาดูกันค่ะว่าจะเด่นเรื่องอะไรโอ้คนที่เกิดวันพุธนี่นะ อาจารย์รักษ์บอกเลยค่ะว่าช่วงนี้ เด่นเรื่องการเดินทางเรียกว่าชีพจรลงเท้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะมีใครก็ตามที่ช่วงนี้มีการเดินเรื่องของขอวีซ่าที่จะไปต่างประเทศ ช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมทีเดียว ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะนะคะ ผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี ให้การช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นนะคะให้ทำงานอย่างเต็มที่ แสดงผลงานอย่างเต็มที่เลยทีเดียว การเงินตอนนี้นะคะนะยังเข้ามานะคะคล่องมือทีเดียวแหละ จึงไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นัก ข้อสำคัญเนี่ยถึงคุณจะมีรายจ่ายอะไรเข้ามาเพิ่มเติมก็แล้วแต่ แต่คุณก็มีรายได้พิเศษเข้ามาด้วยเช่นกัน โชคลาภเนี่ยมีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆไม่มากเหมือนก่อนหน้านี้นะคะแต่ก็ยังดีว่าก็ยังมีโชคลาภเข้ามา ส่วนเรื่องของความรักค่ะ ความรักคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะไม่ต้องกังวลอะไรมากนักนะคะ แต่ว่าความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยมันอาจจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาเนาะมันทำให้มีเรื่องหึงหวง มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะเพราะอย่างไรก็แล้วแต่คุณทั้งสองนะคะก็จะกลับมาคืนดีกันได้ คนโสดบอกได้เลยค่ะว่าคนที่คุณเจออยู่ขณะนี้ คนที่เข้ามาหาคุณในขณะนี้คุณจะต้องค่อยๆคบกัน แต่ถ้าเกิดคบหากันเล่นๆฮาๆขำๆตรงนี้โอเค สิ่งที่ต้องระมัดระวังคนที่เกิดวันนี้หนึ่งพวกมิจฉาชีพ เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจใครเรื่องเงินนะคะ โอนเงินช้าๆหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์การเสียเงินตรงนี้มากอยู่พอสมควร เลขมงคลค่ะ คือเลข 5 เลข 6 แล้วก็เลข 8 ขุมทรัพย์ของคุณนะคะ อยู่ที่ทะเบียนรถค่ะ แล้วก็อ่างน้ำมนต์นะคะนะสำหรับเครื่องประดับเสริมดวงของคุณเนี่ยนะคะ ก็ให้ใช้พวกหยกหรือพลอยสีขาวก็ได้ เครื่องเงินค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องประดับเสริมดวงนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะของคุณก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณพระราหูค่ะ แล้วก็ปู่ฤาษีโดยเฉพาะพระราหูเนี่ยก็จะเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภโดยตรงเลย วันเสี่ยงโชคค่ะ ให้ซื้อกับผู้ชายที่มีรูปร่างท้วมนะคะ สถานที่ซื้อให้ซื้อที่ห้างสรรพสินค้าหรือตลาดน้ำนะคะ หรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่รอคุณอยู่นะคะ นี้ถ้าเราต้องการซื้อออนไลน์ คนที่เกิดวันนี้ให้ซื้อวันจันทร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 13.40 ไปจนถึงเวลา 14.10 แล้ววันนั้นนะคะ เครื่องแต่งกายที่เป็นโทนสีชมพูจะชมพูอ่อนชมพูแก่ห้ามใส่โดยเด็ดขาดมาต่อกันค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคนที่เกิดวันพุธราหู คือคนที่เกิดตั้งแต่เวลา 18.01 ของวันพุธไปจนถึงเวลา 6 โมงเช้าของวันพฤหัส อันนี้เราเรียกว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนาะมาดูกันค่ะ เรื่องเด็ดของคุณเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าช่วงนี้มีความก้าวหน้านะคะ เป็นอย่างดีเลย รวมถึงยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือการได้ทำงานสิ่งใหม่ ๆ ที่ท้าทายความสามารถของคุณ แล้วคุณก็จะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ การยอมรับจากเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานที่ทำอยู่ หรือในเรื่องของการติดต่อประสานงานต่างๆ เรียกว่าช่วงนี้นะคะ งานของคุณเนี่ยปังมากๆเลยทีเดียว นี่ในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินคล่องมือนะคะ แล้วก็เป็นกระแสการเงินที่มันมีความคล่องมือมากกว่าแต่ก่อนด้วยนะคะ และยังมีเงินต่างๆเนี่ยที่ไหลเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นใครตอนนี้ที่อยากจะลงทุนนะในสกุลเงินต่างๆ ในคริปโตต่างๆเนี่ยตรงนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าสามารถทำได้ นี้ในเรื่องของโชคลาภค่ะ ทำใจสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะในเรื่องของโชคลาภเนี่ยมันยังไม่เห็นแต่มีข่าวดีนิดนึงค่ะว่า โชคใหญ่รอคุณอยู่ข้างหน้าค่ะ แต่ไม่ใช่ช่วงนี้ เพราะฉะนั้นอดใจรอสักนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของโชคลาภความรักของคุณค่ะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ว่าจะมีการ เขาเรียกว่าอย่าไปก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวของคนรักมากนัก เพราะมันจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ แล้วก็เวลาคุณเข้าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของคนรักเนี่ยมันจะทำให้คุณคิดลบ คิดมากนะคะ ทีนี้ความรักของคนโสดเนี่ยช่วงนี้จะมีคนเข้ามาพัวพันกับคุณนะ แล้วก็อาจจะ เขาเรียกคบหากันนะคะ แต่ในอนาคตอาจจะเป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นเอง สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับของมีคม หรือการใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ตรงนี้ต้องระมัดระวัง เลขมงคลของคุณคือเลข 7 เลข 9 เลข 1 นะคะ คุมทรัพย์อยู่ที่น้ำตาเทียนค่ะ แล้วก็เลขบัตรประชาชน เลขบัตรประชาชนตรงนี้นะคะ อาจารย์ลักษณ์เนี่ยเน้น 3 ตัวท้ายของเลขบัตรประชาชน เครื่องประดับเสริมดวงช่วงนี้นะคะ ให้ใช้ นิลนะคะคริสตัลสีดำหรืออาจจะใช้หินมูนสโตนก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้ค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพระพิฆเนศแล้วก็หลวงพ่อสมปรารถนาเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันนี้นะอาจารย์รักษ์แนะนำนิดนึงนะคะสวดบทพระคาถาเงินล้านนะคะในช่วงนี้นะสวดบ่อยๆถ้าใครสวดได้ยิ่งดีเลยนะคะมันจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยหลั่งไหลเข้ามามากขึ้น เคล็ดลับเป็นเสี่ยงโชคถ้าเจอคนพิการนะซื้อกับคนพิการเลย แล้วสถานที่ซื้อเนี่ยนะคะอาจจะใกล้ๆกับแหล่งบันเทิงนะคะหรือร้านอาหารก็ได้ ถ้าเราชอบซื้อออนไลน์เนี่ยซื้อวันอาทิตย์ค่ะตั้งแต่เวลา 15.10 ไปจนถึงเวลา 16.00 เลยวันนั้นนะคะการแต่งกายที่เป็นโทนสีเขียวห้ามใส่โดยเด็ดขาด มาดูกันนะคะว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะเด่นเรื่องอะไร คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเด่นเรื่องโชคลาภนะคะเรียกว่าช่วงนี้นะดวงปังไม่หยุดเลยทีเดียวนะคะนะเรียกว่าตอนนี้ดวงดีขนาดนี้ดวงเฮงขนาดนี้หมั่นสวดมนต์อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็อย่าลืมนะอธิษฐานในเรื่องของโชคลาภนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงให้คุณได้เป็นอย่างดีส่วนในเรื่องของการงานที่ทำอยู่นะคะมีความราบรื่นค่ะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรให้คุณต้องวิตกกังวลมากนักแหละนะแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการไว้ใจให้คนอื่นทำงานแทนคุณนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีการเกิดการผิดพลาดเล็กๆน้อยๆทำให้งานเสียหายเกิดความล่าช้าได้การเงินค่ะของคุณนะคะมีเข้ามาไม่ขาดสายแหละนะคะและหากคุณมีลูกหนี้อยู่เนี่ยอาจารย์รักษณ์บอกนิดนึงนะคะลองเอ่ยปากพูดคุยกันอาจจะทำให้คุณเนี่ยได้คืนมาบ้างเป็นบางส่วนแล้วช่วงนี้ถ้าถามถึงเรื่องของความรักล่ะ คนที่มีคู่อยู่เนี่ยจะต้องอดทนสักนิดหนึ่งกับคำพูดคำจาของคนรักคู่ครองนะคะเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีการผิดหูขึ้นมาบ้างเหตุให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะนั้นจะต้องระมัดระวังถ้าคุณไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โตนะสำหรับคนโสดนะคะคนที่เข้ามาในช่วงเนี้ยนะคะเขาบอกว่าคุณลองคบหาดูสิมันก็เป็นมิตรภาพที่ดีๆต่อกันนี่สิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะช่วงนี้นะต้องระมัดระวังความสับเพร่าของคุณนี่แหละค่ะที่อาจจะทำให้ข้าวของตกหล่นเสียหายนะคะทำให้คุณเนี่ยจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องพวกนี้โดยใช่เหตุ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเลขมงคลช่วงนี้นะคะจะเป็นเลข4เลข6แล้วก็เลข3คุมทรัพย์ของคุณอ้าวถ้าเกิดใครไปวัดไปวาเขามีการล้วงไหล้วงไข่ล้วงปิงปองนะ อธิษฐานจิตนะคะขอโชคลาภจากเขาได้เลยแล้วก็อีกอันหนึ่งคือสมุดบัญชีค่ะซึ่งสมุดบัญชีตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าขอให้เป็นสมุดบัญชีที่ใช้สำหรับการเก็บออมเท่านั้นแล้วเครื่องประดับเสริมดวงช่วงนี้นะคะให้ใช้ เครื่องประดับที่เป็นพลอยสีเขียวเช่นมรกตก็ได้เขียวส่องหรืออาจจะใช้เครื่องเงินแทนนะคะอันนี้ก็อย่างใดอย่างหนึ่งนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมดวงค่ะช่วงนี้ก็จะมี องค์พญานาคค่ะหลวงปู่สวงแล้วก็ย่าโมโดยเฉพาะหลวงปู่สวงกับองค์พญานาคเนี่ยอาจารย์ลักษณ์บอกได้เลยนะคะว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เน้นเรื่องโชคลาภให้กับคุณในวันเสี่ยงโชคนะคะถ้าจะซื้อนะคะให้ซื้อกับคนที่สูงอายุแล้วก็ท่าทางแกใจดีนะคะอันนี้คือคนที่จะนำโชคลาภมาให้กับเราสถานที่ค่ะตลาดน้ำนะคะแหล่งท่องเที่ยวหรือวัดโบราณทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการซื้อออนไลน์ให้ซื้อวันพุธตั้งแต่เวลา 9:10 น.ไปจนถึง 10:20 น.เสื้อผ้าในวันที่เราจะเสี่ยงโชคนะไม่ว่าจะเป็นสีม่วงก็ดีสีน้ำเงินก็ดีห้ามใส่โดยเด็ดขาดค่ะ มาต่อคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะนะคะมาดูกันว่า เด่นเรื่องโชคลาภนะคนที่เกิดวันศุกร์เรียกว่าโชคลาภตอนนี้นะคะพากันวิ่งเข้ามาหาคุณนะคะเปิดกระเป๋าเตรียมรอรับทรัพย์ได้เลยค่ะนะคะดวงดีอย่างนี้นะคะอย่าลืมเสริมดวงนะคะด้วยการบริจาคนะคะเจอคนยากไร้ที่ไหนบริจาคให้ทานเขาบ่อยๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเสริมโชคลาภให้คุณเนี่ยมาเร็วขึ้นแล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่มีมากขึ้นด้วยทีนี้ในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะช่วงนี้นะการงานเรายังมีความก้าวหน้าอยู่นะคะประสบความสำเร็จอย่างดีเลยทีเดียวแต่ถ้าคุณคิดจะปรับเปลี่ยนหรือโยกย้ายงานในช่วงนี้นะคะสามารถทำได้แล้วก็คนที่สมัครงานไว้เนี่ยนะคะจะเป็นช่วงที่คุณจะได้รับข่าวในงานที่คุณสมัครเอาไว้ด้วยเช่นกัน การเงินค่ะ แม้จะมีรายจ่ายเข้ามานะคะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรให้คุณต้องกังวลมากนักคุณยังสามารถที่จะหมุนได้อยู่นะคะแล้วข้อสำคัญก็ยังมีคนให้การช่วยเหลือในเรื่องเงินทองอยู่ด้วยความรักของคุณนะคะนะคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้นะคะเรียกว่าเป็นความรักที่เติมเต็มให้กันนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากกว่าแต่ก่อนนะคะส่วนความรักของคนโสดนะคะเป็นความรักที่ช่วงนี้รู้สึกว่าคุณจะเปิดใจ นะให้กับคนที่เข้ามา แล้วก็คุณจะเริ่มมีความที่อยากจะ มีความรักครั้งใหม่ได้สิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะโดยเฉพาะ เกี่ยวกับช่องท้องต่างๆนะคะอาจจะเป็นกระเพาะเป็นโรคกรดไหลย้อนการระบบการเดินอาหารต่างๆพวกนี้คุณต้องระมัดระวังนะคะเลขมงคลค่ะจะเป็นเลข8เลข5และเลข2นะคะส่วนขุมทรัพย์ค่ะสำหรับคนที่ไปวัดไปวานะคะแล้วมีโอกาสเสี่ยงเซียมซีนะให้เสี่ยงเซียมซีค่ะแล้วก็เพศตรงข้ามเพราะฉะนั้นแฟนคุณเนี่ย ถ้าเขาเกิดในช่วงกรกฎาถึงสิงหาคมนี้นะคะวันที่เกิดเขาพศเกิดเขาอายุเกิดเขาคุณสามารถจะมาทำเป็นขุมทรัพย์ได้หรือเราอาจจะฝากเขาซื้อก็ได้ค่ะแล้วเครื่องประดับเสริมดวงค่ะนะคะช่วงนี้ให้ใช้เครื่องประดับที่เป็นสีทองก็ได้นะคะหรือไข่มุกก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลนะคะแล้วคุณจะสามารถขอพรเพื่อเสริมดวงได้เดี๋ยวก็จะมีองค์พระแม่ธรณีค่ะหลวงพ่อปานแล้วก็องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณทีนี้ถ้าเราอยากจะทำบุญเสริมดวงล่ะเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคเนี่ยให้ซื้อกับผู้ชายที่มีรูปร่างสูงๆนะคะสถานที่ซื้อนะคะให้ใกล้วัดหรือใกล้โรงพยาบาลทีนี้ถ้าเราอยากซื้อออนไลน์ล่ะ ให้ซื้อวันอังคารค่ะตั้งแต่เวลา 13.40 ไปจนถึงเวลา 14.15 แล้ววันนั้นนะคะเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีน้ำตาลเข้มห้ามใส่อีกสีหนึ่งที่ห้ามใส่โดยเด็ดขาดคือสีเทา มาต่อกันที่วันสุดท้ายนะคะคือวันเสาร์ค่ะนะคะมาดูว่าของคุณเด่นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อันนี้ยังเหมือนเดิมเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้ถ้าจะทำในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์จะซื้อจะขายหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีทีเดียวนะคะมาดูเรื่องงานกันค่ะนะคะช่วงนี้การงานเนี่ยอาจจะต้องทำใจนะกับหน้าที่การงานที่มันจะถาโถมเข้ามาหาคุณนะคะแล้วทำให้คุณเนี่ยจะต้องรับผิดชอบงานมากขึ้นคุณยังต้องเหน็ดเหนื่อยเหมือนเดิมค่ะส่วนเรื่องของการติดต่อประสานงานเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าต้องชัดเจนมิเช่นนั้นนะคะจะเกิดความเสียหายได้ส่วนใครก็แล้วแต่ที่ทำการค้าอยู่ทำธุรกิจอยู่ช่วงนี้อย่าเพิ่งขยับขยายนะคะหรือจะต่อยอดในกิจการต่างๆเนี่ยอย่าเพิ่งทำค่ะเพราะว่ามันจะเกิดความเสียหายการเงินนะคะยังคล่องตัวนะคะการเงินยังดีไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะที่ต้องกุ้มอกกุ้มใจหรือใครมีวิกฤตตรงในเรื่องเงินทองตรงนี้อยู่ความรักของคุณนะคะนะเป็นช่วงที่คุณทั้งสองมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะมีการเติมเต็มให้กันและกันใครอยู่ห่างกันช่วงนี้ก็จะมีการโทรศัพท์มีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะก็เรียกว่าเป็นความรักที่มีสุขหรรษาทีเดียวละทีนี้คนโสดนะคะคนที่เข้ามาในชีวิตนะตอนนี้คุณยังไม่ถูกใจนะคะนะยังอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการคบหากันอีกสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวคนเกิดวันนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะความใจร้อนของคุณนี้แหละโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้เงินที่คุณจะต้องไปซื้อของที่คุณอยากจะได้เลขมงคลค่ะเลข 9 เลข 7 เลข 4นะคะอันนี้เป็นเลขมงคลของคุณคุ้มทรัพย์ของคุณนะคะอยู่ที่วันเดือนปีเกิดของคุณนี่แหละนะคะแล้วก็ อยู่ที่เซียมซีค่ะนะคะนะแล้วก็ธูปเสี่ยงทายอย่างใดอย่างหนึ่งนี่คือขุมทรัพย์ของคุณช่วงนี้นะคะใช้เครื่องประดับที่เป็นคริสตัลหรือเป็นพลอยสีน้ำเงินก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับเสริมดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณณขณะนี้นะคะก็คือองค์ท่านท้าวกุเวรนะคะพระเจ้าตากสินมหาราชองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณนะสำหรับเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคค่ะให้ซื้อกับคนพิการนะคะแล้วก็สถานที่ซื้อเนี่ยอาจจะใกล้ๆกับหน่วยงานราชการต่างๆรัฐวิสาหกิจต่างๆหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะจะเป็นหน้าศาลเจ้า หน้ามูลนิธิต่างๆนะคะถ้าต้องการซื้อออนไลน์ให้ซื้อวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 16.40 เป็นต้นไปจนถึง 17.50 น.ค่ะวันนั้นเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีเขียวและสีขาวห้ามใส่เรามาดูค่ะว่าในทักษะของครั้งนี้นะคะเลขที่ เด่นๆจากการคำนวณนะคะในผังทักษะก็ดีนะคะหรือการคำนวณดีต่างๆก็ดีเนี่ย เลขเด่นๆเนี่ยจะมีเลข3กับเลข1ค่ะนะคะส่วนตัวเลขที่จะจับคู่กันนะคะก็ลองดูนะคะอาจารย์ลักษณ์ก็จะมีให้ในตารางเรามาพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะกับรายการรักษ์เลขเด็ดทางช่อง MThai 3B บิกิกะทีวี YouTube TikTok แล้วก็ช่องทางอื่นๆครั้งนี้นะคะใครที่ดูรายการนี้ขอให้เฮงๆขอให้ปังๆรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้า นะคะสวัสดีค่ะ